พวกเราและลุงจี๊ดจะพาเพื่อนๆไปชมวัดแมวกวักในตำนาน ตั้งอยู่ที่ย่านเซตากายะชานเมืองโตเกียวค่ะ วัดนี้มีชื่อว่าโกโตกุจิ ใครอยากขอพรให้มีโชคลาภวาสนา ครอบครัวสงบสุขธุร
โอ้โหมาอีก3ตัวครับโอ้โหแมวควักจริงๆครับตอนนี้
คูณ28โอ้โห1,180คูณ30ไปแล้วครับ เอาละครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแฮ็กเกม Lucky Neko หรือว่าแมวขวักของเรานี่เองนะครับนำลิงก์เกม Lucky Neko มาวางแล้วกดเริ่มแฮ็กครับ10 free spin กดเริ่มฮะ โอ้มาแล้วครับโอ้โหมาแล้วน้องแมว2ตัว ยิ่งน้องแมวมาเยอะตัวคูณเราก็จะยิ่งเยอะนะครับ น้องแมวมาอีก2ตัวครับ เป็นคูณ10แล้วนะครับ โอ้โหจังหวะนี้ 1,800 400โอ้โหรางวัลก้อนโตอีกแล้วครับ 2,600 คูณยับเกมนี้โอ้โห800โอ้โหน้องแมวมาอีก1ตัวคูณ12แล้วครับรางวัลก้อนโตอีก 1,400 โอ้โห คูณเรื่อยๆเลย
โอ้โหมาอีก3ตัวครับโอ้โหแมวควักจริงๆครับตอนนี้คูณ18แล้วครับ
โอ้น้องแมวนี่ควักเงินควักทองจริงๆเลยนะครับโอ้โหคูณ24ไปแล้วครับโอ้โหไม่หยุดครับคูณ28โอ้โห1,180โอ้โหจัดเต็มครับควักเงินควักทองมากครับน้องแมว โอ้โหน้องแมวมาไม่หยุดควักไม่หยุดครับ คูณ30ไปแล้วครับ โอ้โหรางวัลก้อนโตอีกแล้ว 7,200 ไปเรื่อยเลยครับสุดจริง โอ้โหเรียบร้อยน้องแมวควักเงินควักทองให้ 13,000 ใครสนใจโค้ดตัวนี้ทักหาแอดมินได้24ชั่วโมงเลยนะครับ